สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องกินกับเก๋ Channel วันนี้นะคะเราก็จะมากินไตปลาแห้งนะคะ ใช้ปลาซาบะทำนะคะ นี่ค่ะกระปุกเท่านี้เลย พอดีว่าเก๋ไปเจอร้านที่ทำไตปลาแห้งนะคะ อร่อยมากก็เลยขอซื้อแบบเป็นกระปุกมา ก็เอามาลองกินก่อนอะไรแบบเนี้ย ทีเนี้ยมันอร่อย ก็จะเอามาขายนะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันเลยจ้า รสชาติแบบดีมาก ลองดูนะคะ นี่ มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์อยู่ในนี้นะคะ แล้วก็พริกแกงใต้ แล้วมันมีปลาซาบะแบบเนี่ย มีแต่เนื้อปลาทั้งนั้นเลย อันนี้กระปุกใหญ่นะคะ เดี๋ยวดูนะ เนี่ยคือให้ปลาซาบะแบบเป็นชิ้นๆเลยอะเยอะมาก กินได้เป็น10มื้อเลยค่ะ เพราะว่าน้องค่อนข้างเผ็ด แบบเอาไว้คลุกข้าวสวย กินกับข้าวเหนียว จิ้มเหมือนเก๋ก็ได้ค่ะ หอมมาก ใครอยากลองก็ลองได้ ตอนนี้เก๋ยังไม่ได้ติดเป็นโลโก้ของช่องกินกับเก๋ Channel นะคะ ก็ยังไม่มีโลโก้ก็สั่งป้าทำ คือชอบรสนี้ แล้วก็เลยป้าก็ให้มา test อีก นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะจะลองแบบลองสั่งเขามาเยอะๆ แล้วก็โพสต์ขายแล้วขายคนใกล้ตัวอะไรเงี้ย ถ้าทุกท่านคือเข้ามาดูแล้วอยากกินสั่งได้เลยค่ะ มาเม้นได้เลยเดี๋ยวเข้าไปตอบค่ะ มากินกันเลยค่ะ เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูนะ เนี่ย ดูชิ้นสิ เห็นไหม คือแบบเม็ดมะม่วงคือเนี่ย เป็นเม็ดแบบ อร่อยอะแบบ อันนี้คือกระปุกหนึ่ง คือว่า เรากินไม่หมดหรอกค่ะ แต่ว่าเอาออกมาให้ดูว่ามันเท่านี้ จะให้ดูนะ ปลาซาบะคือเป็นชิ้นเลยค่ะ เห็นไหม คุ้มค่ะ แซ่บ เผ็ด เผ็ดเลยค่ะ ถ้าคลุกข้าวร้อนๆก็ได้ ผักหนอกนะคะ หรือว่าใบบัวบก ผักแพรว มีแต่ตอนเนื้อแบบนี้ รับประกันความอร่อยค่ะ ถึงช่องเราจะเพิ่งทำขึ้น มีผู้ติดตามยังน้อยอยู่ แต่ว่า ของอร่อยแน่นอน แซ่บ หอมพริกแกงใต้ ไปกินแล้วอร่อย <coughs> คือตอนแรกอะจะเผ็ดมากมาก เราก็แบบลดเผ็ดลงหน่อย ให้แบบทุกท่านพอกินได้อะไรเงี้ย แล้วก็เทสมาหลายรอบละนะ โอเคแล้วรอบนี้สดสะอาดค่ะ กระปุกให้คุ้ม มีแต่เนื้อปลาทั้งนั้นนะคะ เปิดแล้วกิน ถ้ากินไม่หมดแช่ตู้เย็นได้เป็นเดือน <coughs> ไม่มีเสีย ตอนแบบนี้ตลอด ขอแกล้มกับเนื้อทอด เนื้อทอดติดมัน <coughs> เหมือนเหนียว อร่อยค่ะ วางอย่างนี้ แบ่งกินนะคะ จะได้แบบ กินเสร็จแล้วใส่กระปุกไว้กินมื้ออื่นได้ แซ่บ ผักแพรว กลับมาจากทำงานก็ทานได้เลยค่ะ ซื้อข้าวเหนียวมา หรือถ้าอยากกินแบบไตปลาน้ำ ตักอันนี้ใส่ถ้วย เอาน้ำใส่ มะเขือใส่ เอาผักใส่ได้เลย แล้วก็ตั้งเตาแก๊สได้เลยค่ะ ก็เป็นไตปลาน้ำ ถ้าแบบแห้งก็กินได้เลย ถ้าแบบน้ำก็ใส่น้ำ ใส่มะเขือ ใส่ถั่วฝักยาว กระปุกละ 180 บาท ไม่แพงนะคะ ได้หลายมื้อ กินไปนิดเดียวเองจะอิ่มละ ก็ไม่นิดหรอก มันได้เยอะไง คือปลาเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็คุ้มแล้วค่ะ ผัดแห้ง ตอนนี้เนาะ
ใหญ่มาก
ใหญ่เนาะ คุ้มไหม 180 บาท
คุ้ม กินได้หลายมื้อ
สายไตปลา รสชาติเหมือนไตปลาน้ำ แต่อันนี้แห้ง แซ่บ เด็ด ไม่อร่อยไม่เอามาขายค่ะ ปลาสลิดแดดเดียวก็มีนะคะ น่ะ ไม่ว่าจะขายอะไรก็ ถ้าไม่อร่อยก็คืนเงินได้เลยค่ะ อร่อยจริง อันนี้คือแบ่งกัน กินไม่หมดจะได้ใส่กระปุก ทอดมาเหนียวไปหน่อย เนื้อแดดเดียว เผ็ดกว่าส้มตำอีกอะ มันเผ็ดอร่อยอะ เผ็ดแซ่บ ไตปลาอร่อยไหม
อร่อย
นะ จริงๆ แล้วอ่ะ กินเจ้านะ หลายปีมาก ชอบอะ อยากขายอะไรที่มันอร่อยอร่อยอะ วันนี้นะคะเราก็กินพอหอมปากหอมคอนะคะ ก็ใครอยากกินไตปลาแห้งนะคะ ใช้ปลาซาบะ มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ มีเครื่องแกงของใต้นะคะ ก็ 1 กระปุก 180 บาทค่ะ ค่าส่ง 40 บาทนะคะ แล้วก็สั่งกันเข้ามาได้นะคะ กินได้หลายมื้อค่ะ เพราะว่าวันนี้แบ่งกิน กินได้อีกหลายมื้อเลยค่ะ ก็จิ้ม จิ้ม จิ้มข้าวเหนียว หรือกินกับข้าวสวยร้อนๆ ก็ได้เลย 1 กระปุก 180 บาท เปิดฝาแล้วนะคะ แช่ตู้เย็นได้ตลอด เดือนหนึ่งก็ไม่เสียค่ะ กินได้หลายหลายหลายรอบ เพราะว่าได้เยอะมาก ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็สั่งซื้อกับเราได้นะคะ วันนี้นะคะช่องกินกับเก๋ Channel นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามาติดตามช่องด้วยนะคะ ผู้ใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็ฝากช่องน้องใหม่นะคะ กินกับเก๋ Channel ด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เก๋ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ